เขาก็เขียนไว้เลยนะว่าเป็นคีโต และส่วนผสมเขาก็เขียนไว้ว่าแบบเนี้ย มีส่วนผสมอะไรบ้าง มี2รสชาตินะ มี original แล้วก็โกโก้ เดี๋ยวมาเปิด original ดูกัน คือแบบว่า น่ากินมาก แต่บอกก่อนนะ เราไม่ได้กินคลีนคีโตใดๆทั้งสิ้น แต่เราชอบเพราะว่ามันเป็นแบบ ถั่วแท้ๆ มันกินแล้วมันได้แบบความเป็นถั่วมาก ส่วนใหญ่เราก็จะซื้อมากินกับขนมปัง ทาแครกเกอร์อะไรพวกนี้แหละ จริงๆมันประยุกต์ทำ อาหารในหลายเมนูนะ แบบ create ทำได้หลายเมนูเลย แต่เรากินแบบง่ายๆ ถ้าอย่างเลย แต่รสที่เราชอบมากโกโก้ของเขา เราเคยซื้อรสโกโก้จากที่อื่นมา มันจะเป็นโกโก้ธรรมดา แต่อันนี้เขาใส่แบบเนี้ย ใส่ถั่วกับแอลมอนด์มาด้วย คือแบบดีมาก ดีต่อใจเวอร์ ชอบมาก